ม่วนเต๊ะ
เจ้าชู้จะไม่เคยนอกใจพี่มันจนละเธอคงรับไม่ได้ถ้ามีฉันจะทำให้เธอสบายเขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแลดเธอต้องยืนดูแดดยัน8 โมงเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ไอ้บางคนนะก็ตัวจนเกินไปเธอต้องยอมรับว่าเกิดของดวงใจ แอดแลดแปลว่าอะไรเนาะ เราดูออกว่าเขานั้นเจ้าชู้คิดว่าเธอนั้นก็คงจะรู้คงไม่เอาเขามาเคียงคู่แต่สุดท้ายเธอจะเปิดประตูและประตูหัวใจให้เขามานั่งนอนไล่ส่งฟังไปจะออกไปก่อนจะบอกคนนี้ไม่ทิ้งเธอแน่นอนจะบอกเลยของมีค่าของความรักที่ยังจนทำงานไม่ต้องพักอดเงินเดือนเธอจะเห็นค่าความรักแต่เธอไม่รอเสียใจนักเธอชอบฟังแรปที่ชอบฟังเราโอ้แม่งามเธอนี้ไปมีไหมเขาได้เธอแล้วเขาก็เปิดแอดแลนเธอต้องยืนดูแดดยัน8 โมงเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ที่บางคนนะก็ชั่วจนเกินไปเธอต้องยอมระวังและเกิดของดวงใจ เปิดแอดแลดแปลว่าอะไรฮะ
มุยไว้เจ้าบ๊ายบายกันบ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ยน่ารักเหลือเกินยิ้มหวานยิ้มหวาน
นี่ค่ะทุกคน ความสุข ความสุขได้ออกกำลังกายได้พบเจอผู้คน ดีๆ อารมณ์ดีๆ แค่นี้แหละค่ะชีวิตคนเรา